ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปั้นแป้งกับพิมกับมิลานะคะ วันนี้มิลากับมัวทำขนมปังลายเสือนะคะ อร่อยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปั้นแป้งกับพิมกับมิลานะคะ
วันนี้มิล่าจะทำอะไรคะ
ทำ Tiger Bread
โอเค
เรามาเริ่มมันนะคะ
<laughs> โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมส่วนผสมของแป้งสำหรับเคลือบหน้าขนมปังนะคะ เพื่อให้ตอนที่เขาอบออกมาแล้วแตกนะคะ เป็นแป้งชั้นนอกนะคะ
ใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำตาลและเกลือนะคะ ใส่ยีสต์นะคะยีสต์ใส่ที่น้ำใส่น้ำค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ
แล้วใส่น้ำมันนะคะ นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ
จากนั้นพักไว้ก่อนนะคะ
อะไรคลุมเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตอนเราก่อนนำเข้าอบนะคะ
เป็นขนมปังนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ
ค่ะ อืม
ใส่เกลือนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ Oh, well, well, you boat, get me down the stream. Merrily, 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 liars follow me. Well, ใส่ยีสต์นะคะ
คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยนมค่ะ
นม a little bit
อืมอ๋อค่ะ
ใส่ไข่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ Careful not to make it. It's a bit. ไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวพิมจะเอาออกมานวดบนแผ่นรองนวดนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ยืดๆอย่างนี้แล้วเราก็ใส่เนยลงไป
จากนั้นนวดต่อนะคะ
นวดให้เนียนประมาณนี้นะคะ ใช้เนยนะคะ หรือจะเป็นน้ำมันก็ได้แล้วก็
มีเรา
ค่อยๆจากนั้นนะคะเราวางลงไปเลย
มีเราใช้
กด ก็ปิดเอาไว้นะคะ พักไว้ให้แป้งขึ้นเป็น สองเท่านะ
Good night.
นะคะ แป้งก็ขึ้นเป็น สองเท่าแล้วนะคะ กดดูแล้วเขา เขาบุ๋มลงไปนะคะ อย่างนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ พิมพ์ไม่ได้ให้เขาขึ้นแบบฟูเยอะๆนะคะ เอาแค่สองเท่าแบบกำลังพอดี กดแล้วเขาไม่เด้งตามมือกลับมาก็โอเคแล้วนะคะ จริงๆอันนี้เราพักได้อีกนิดนึง แต่พอดีเดี๋ยวพิมพ์รีบนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะไลฟ์ สดด้วยเนาะ ก็เลยเอาอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดไล่ลมออกนะ นะคะ กดไล่ลมออกนะคะ เขายังมีอากาศอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ พยายามเอาเขาออกมา ไม่ต้องไปนวดมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลูเตนเขาขาดเนาะ อ่ะ จากนั้นนะคะ ตัด ก้อนละห้าสิบกรัมนะคะ หรือไม่ก็แปดชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแล้วก็เอาใส่ถาดเลยนะคะ ขึ้นรูปรอบเดียวไปเลยนะคะ นี่นะคะ ก็คลึงค่ะ ใช้มือคลึงนะคะ ไม่ยากนะคะ ให้เขาวนอยู่ในอุ้งมือเรานะคะ แล้วก็เก็บก้นเขาให้สนิทนะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อน ก็วางเอาไว้นะคะ หาอะไรปิดให้สนิทนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะต้องเอาพลาสติกมาปิดอีกรอบหนึ่ง นะคะ แล้วก็ คลึงนะคะ เป็นวงกลม นะคะ คือเก็บก้นเขาให้สนิทนะคะ ไม่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเราจะขึ้นเสียรูปทรงนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่สวยนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราหาอะไรปิดให้มิดชิดนะคะ แล้วก็ร้อยขึ้นเป็นสองเท่า แล้วเดี๋ยวเราเอามาเคลือบหน้าด้วยแป้งอีกชั้นหนึ่งก่อนที่เราจะนำเข้าไปอบกันค่ะ ตัวแป้งนะคะ เราจะรอ นี่อันนี้คือที่เราผสมเอาไว้นะคะ นี่นะ เราจะรอให้แป้งขึ้นก่อนแล้วเรามาทาก่อนอบก็ได้ หรือเราจะทำตอนนี้เลยก็ได้ก็คือหยิบหยิบแป้งที่เราขึ้นรูปเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราเราก็ชุบลงไปนะคะนี่ชุบลงไปอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมันจะดูเลอะเทอะนะคะ นี่แล้วก็วางเอาไว้นะ มันก็นี่นะคะ แล้วก็วางลงไป อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือที่เหลือเราจะรอให้แป้งมันขึ้นก่อน เพราะว่าเวลาที่เราชุบเอาไว้อย่างนี้นะคะ มันจะเสี่ยงว่าแป้งไหล หรือไม่ก็เวลาเราคุมนะคะ มันอาจจะมาติดตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีรอให้แป้งขึ้นดีกว่านะคะ รอให้แป้งขึ้นแล้วเรามาทาตัวนี้กันทีหลังนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวรอให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาตีวิปปิ้งครีมไว้ใส่ไส้กันนะ วิปปิ้งครีมสองร้อยกรัมนะคะ จะมีนมข้นหวานสามสิบกรัมนะคะ หรือว่าใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะพิมจะใส่กลิ่นวานิลา butter ลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณครึ่งประมาณครึ่งช้อนชาเนาะนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เริ่มที่ speed เบาๆก่อนนะคะ พอเขาเริ่มฟูอย่างนี้นะคะ พิมก็จะใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ พร้อมกับกลิ่นวานิลา butter นะคะนะคะ ใครจะทยอยใส่ก็ได้ หรือใครจะใส่ลงไปครั้งเดียวอย่างพิมพ์เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ เบอร์สี่เบอร์สามนะคะ แล้วก็ปิดนะคะนะคะ จากนั้นเราหาแก้วทรงสูงนะคะ แก้วอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนะมันจะได้ง่ายๆ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ ได้ไม่เลอะเทอะจากนั้นเราใส่ลงไปค่ะ
แล้วเรายกขึ้นมา
เกลี่ยเขาลงให้หมดก็มาบีบไส้กันอีกทีนะคะ ถ้ายังไม่ใช้เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ
หลังจากที่แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวแป้งข้าวเจ้าที่เราผสมเอาไว้นะคะ เอามาทาเคลือบข้างบนเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้หน้าแตกเยอะๆนะคะ ทาค่อนข้างหนานะคะ แต่ไม่หนาเกินไปเนาะ แล้วก็ถ้าใครแบบชอบแบบลายบางๆนะคะ ก็ทาบางลงมาหน่อยนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ
นะคะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอบกันนะคะ
อบด้วยไฟ สองร้อยสิบ องศาระยะเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะได้หน้าที่สวยงามนะคะ พิมพ์ก็มีคลาสสอนทำขนมปังการ์ตูนนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจปั้นแป้งกับพิมพ์ค่ะ อบออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ไฟล่างพิมพ์แรงนะคะ มันปรับลดไม่ได้นะคะ ตัวของเตาอบพิมพ์นะ มันก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ
นะคะ ถ้าทาบางเราจะได้เป็น texture ประมาณนี้ นะคะ ควรที่จะทาให้เขาหนาๆนะ เขาจะได้มีรอยแตกเยอะๆ จะได้ออกมาน่ารักนะคะ นะคะ นี่นะคะ ได้ยินไหม นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ไส้กันนะคะ
ไก่ไก่
ก่อนอื่นเราก็เจาะเลย
หัว
ใช้ตะเกียบนะคะ ค่อยๆคว้านเข้าไป นะคะ บีบลงไปนะคะ ค่อยๆบีบเข้าไปค่ะ มากน้อยเอาตามความชอบนะคะ จริงๆแล้วขนมหน้ากรุบกรอบอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าขนมปังลายเสือนะคะ ถ้ากินก็เพราะว่า ข้างบนมันกรอบเนาะ แต่เอามาประยุกต์ใส่ไส้นะคะ ก็เลยเอาเนื้อ texture ให้มันแบบนุ่มๆนิดนึง แต่ว่าข้างหน้ากรอบนะคะ ทันทาน นี่นะคะ ขนมปัง ขนมปังลายเสือ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ อร่อยนะคะ กรอบ กรอบข้างบนนุ่มข้างในนะคะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำด้วยไส้ครีมสดนะคะ มัน อืม อร่อยมากๆค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะ